คำถามยอดฮิตที่ใครๆก็อยากรู้ฆ่าคนในเกมบาปไหม ก่อนอื่นเรามาฟังหลักองค์ประกอบการฆ่าก่อน ซึ่งมีอยู่ว่า 1. สัตว์มีชีวิต 2. รู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิต 3. จิตคิดจะฆ่า 4. ทำความเพียรเพื่อให้ตาย 5. สัตว์ตายลงเพราะความเพียรนั้น จากหลักที่กล่าวมาจึงสรุปได้ว่าฆ่าคนในเกมไม่บาป เพราะเป็นตัวละครสมมุติไม่มีชีวิต แต่ว่าการเล่นเกมที่มีการฆ่าบ่อยๆ จะทำให้มีอารมณ์มักโกรธหงุดหงิดได้ง่าย หัวร้อนบ่อยๆ และถ้าควบคุมจิตใจอารมณ์ไม่ได้ ก็จะเป็นเหตุให้อยากฆ่าคนในชีวิตจริงได้ ตามที่เคยออกข่าวมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็ให้เราเล่นแต่พอดี แบ่งเวลาอ่านหนังสือออกกำลังกาย ไปวัดทำบุญนั่งสมาธิ หรือทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวบ้าง แต่สำหรับใครที่เล่นเกมเป็นอาชีพ ก็แบ่งเวลาทำกิจกรรมอย่างอื่นด้วยเหมือนกัน อย่าลืมแบ่งปันสิ่งดีๆนี้เป็นธรรมทาน ไลค์ แชร์ คอมเมนต์ สาธุ